ถือเป็นลำดับที่ สิบสาม ของการพบแมลงช้างกรามโตในประเทศไทย แมลงช้างกรามโตสยามเนี่ยมีสีแตกต่างค่อนข้างชัดเจน ต่างออกจากสมาชิกในกลุ่มเดียวกัน และยืนยันว่าเป็นชนิดใหม่ของโลกค่ะ
เป็นผลพลอยได้มากกว่าค่ะ จริงๆแล้วก็คือเป็นการศึกษาถึงทรัพยากรธรรมชาติของแผ่นดินเราค่ะ เอาไปใช้นะคะในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับภาวะอากาศนะคะ อย่างเช่นโลกร้อนขึ้นทำให้เราได้ทราบเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลกด้วยค่ะ
การค้นพบแมลงช้างกรามโตชนิดใหม่ของโลกนะคะ ชื่อว่าแมลงช้างกรามโตสยาม โดยมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Indosilis siamensis ค่ะ siamensis ก็คือมาจากสยาม ensis คือเป็นแมลงของสยามนั่นเองค่ะ ซึ่งการพบแมลงช้างกรามโตสยามชนิดนี้นะคะ เอ่อ เราพบที่ห้วยเหล็กนะคะ ตำบลเขาหลวง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยค่ะ ถือเป็นลำดับที่ สิบสาม ของการพบแมลงช้างกรามโตในประเทศไทยค่ะ โดยแมลงช้างกรามโตสยามชนิดนี้นะคะ มีลักษณะเด่นคือบริเวณส่วนหัวอกแล้วก็ลำตัวมีลักษณะสีน้ำตาลนะคะ ในขณะที่สมาชิกเพื่อนๆกันของแมลงช้างกรามโตสยามที่อยู่ในสกุลเดียวกันคือสกุลอินโดไซลิดค่ะ จะมีลักษณะหัวและอกสีส้ม แมลงช้างกรามโตสยามเนี่ยมีสีแตกต่างค่อนข้างชัดเจนค่ะ เมื่อเราเห็นแล้วก็มีความแปลกใจว่า เอ๊ะ มันเป็นแมลงชนิดเดียวกับอีกตัวหนึ่งที่เราพบเช่นเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าในลำธารห้วยเหล็กค่ะ เราก็จะพบแมลงช้างกรามโตอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ชื่อว่าแมลงช้างกรามโต สิบสอง ปันนาค่ะ ซึ่งมีลักษณะของหัวและอกสีส้มค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ได้นำตัวอย่างของแมลงช้างกรามโตสยามที่คิดว่าน่าจะเป็นชนิดใหม่ของโลกหรือเปล่ากลับมาที่ ห้องแลบมหาวิทยาลัยของเรานะคะ จากนั้นเราได้ศึกษา ลักษณะทางสัณฐานวิทยาของแมลงช้างกรามโตกลุ่มนี้ที่ที่มีหน้าตาแปลกๆ แปลกไปจากที่เราเคยจัดจำแนกชนิดมาหลายๆตัวนะคะในห้องแลบ เราก็พบว่าเอ๊ะแมลงช้างกรามโตกลุ่มนี้นะคะ ส่วนของอวัยวะสืบพันธุ์เพศผู้ของเขาเนี่ย มันมีลักษณะ หนึ่งเราจะเรียกว่า sac-like structure ซึ่ง เอ่อเป็นเป็นลักษณะคล้ายๆถุงนะคะ ถุงอยู่อยู่ภายใต้อวัยวะสืบพันธุ์เพศผู้เนี่ย มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ซึ่งเมื่อเราไปเทียบกับแมลงช้างกรามโต สิบสอง ปันนาที่เราก็พบเช่นเดียวกันในลำธารห้วยเหล็กนะคะ เอ่อเราไม่พบอวัยวะนี้เราไม่พบส่วนนี้ในอวัยวะสืบพันธุ์เพศผู้ของแมลงช้างกรามโต สิบสอง ปันนา แล้วก็จึงแปลกใจค่ะ หลังจากนั้นเราก็จึงได้ศึกษา ลักษณะสัณฐานอื่นเพิ่มเติม แล้วก็พบว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นแมลงช้างกรามโตชนิดใหม่ของโลกค่ะ จากนั้นนอกจากการศึกษาสัณฐานวิทยาของเราแล้วนะคะ เราก็ยืนยันอีก อีกวิธีการหนึ่งที่จะมาช่วยยืนยันในการ ระบุชนิดนะคะเราก็ในได้ใช้เทคนิคทางชีววิทยาโมเลกุลค่ะคือ การหายีน ซี โอ วัน นะคะ ของแมลงช้างกรามโตกลุ่มนี้เพื่อเปรียบเทียบกันระหว่างแมลงช้างกรามโตสิบสองปันนาและก็แมลงช้างกรามโตสยามเราก็พบว่าแมลงช้างกรามโตที่ไอหน้าตาสีน้ำตาลเนี่ยค่ะเขามีลักษณะทางสัณฐานวิทยาที่แตกต่างจากอีกกลุ่มหนึ่งอีกตัวหนึ่งและก็ยังมีผล ดี เอ็น เอ ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะเราจึงสรุปได้ว่าเอ๊ะแมลงช้างกรามโตไอ้เจ้าหัวสีน้ำตาลแล้วก็อกสีน้ำตาลเนี่ยน่าจะเป็นแมลงชนิดใหม่ของโลกค่ะจากนั้นเราก็ได้ทำการเอ่อเขียนบรรยายนะคะแล้วก็ตีพิมพ์ลงใน วารสาร Zootaxa ค่ะในต้นเดือนมิถุนาที่ผ่านมาที่ได้เผยแพร่ไปแล้วค่ะ ก็คือสนใจที่จะศึกษาแมลงช้างกรามโตเนี่ยตั้งแต่ได้เริ่มทำงานกับท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรนรมนแสงประดับนะคะอาจารย์ที่ปรึกษาที่ ท่านได้ช่วยดูมาตั้งแต่ ทำเกี่ยวกับโครงสร้างสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังหน้าดินนะคะ ตั้งแต่ปริญญาตรีแล้วก็พอมาปริญญาโทเนี่ยก็ได้ทำเกี่ยวกับแมลงน้ำนะคะแล้วก็พบว่ามีแมลงกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจและแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยถือว่ายังไม่มีข้อมูลที่จะสามารถจัดจำแนกชนิดได้หรือว่าเป็นข้อมูลอย่างชัดเจนนะคะคือกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของแมลงช้างกรามโตดิฉันก็เลยสนใจที่จะศึกษาอย่างจริงจังนะคะก็เลย ได้เข้ามาเรียนปริญญาเอกแล้วก็ทำอนุกรมวิธานของแมลงช้างกรามโต ของประเทศไทยนะคะจากตอนนี้นะคะ พบว่าประเทศไทยเนี่ยมีแมลงช้างกรามโตสิบสองชนิดนะคะแต่จาก เราได้ทำการศึกษามาสองปี ถือว่ายังไม่มากนักแล้วก็ตัวอย่างจากมิวเซียมหลายๆที่นะคะพบว่า ตอนนี้เรามีข้อมูลของแมลงช้างกรามโตมากขึ้นประมาณยี่สิบชนิดค่ะแล้วก็คิดว่าตัวอ่อนที่เราได้ทำการศึกษาทางด้านสัณฐานวิทยาแล้วก็ทางด้าน ดี เอ็น เอ แล้วเนี่ยคิดว่าจะสามารถทำให้ ประเทศไทยเนี่ยมีข้อมูลของแมลงช้างกรามโตที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็ทำให้สามารถระบุชนิดได้จากตัวอ่อนด้วยนะคะในตอนนี้แล้วก็มันจะส่งผลให้เวลาที่เราจัดจำแนกชนิดในการทำพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังหน้าดินเพื่อที่จะไปประเมินสิ่งแวดล้อมหรือว่าประเมินคุณภาพน้ำเนี่ยค่ะทำได้อย่างแม่นยำแล้วก็มีความถูกต้องมากขึ้นค่ะ ค่ะแมลงช้างกรามโตนะคะนอกจากจะมีความสำคัญในด้านนำไปประเมินคุณภาพน้ำหรือว่านำไปประเมินระบบนิเวศแล้วนะคะเรายังพบว่า แมลงช้างกรามโตเนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะคะที่ชาวบ้านในทางภาคเหนือนะคะนิยมนำมาใช้ประกอบอาหารนะคะจากการ ไปสำรวจการเก็บตัวอย่างของดิฉันนะคะเราพบว่าที่บ้านแม่คะค่ะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือว่าในทางจังหวัดน่านอำเภอบ่อเกลือนะคะเราพบว่าชาวบ้านเนี่ยนิยมนำไปเก็บแมลงช้างกรามโตมาประกอบอาหารกันอย่างเป็นที่นิยมกันเลยค่ะ ถิ่นที่ชาวบ้านอยู่ตรงนั้นนะคะเขาก็จะมีการเรียกชื่อของแมลงช้างกรามโตตัวเนี้ยค่ะแตกต่างกันออกไปนะคะอย่างเช่นบริเวณบ้านแม่คะนะคะอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าไซบางทาค่ะเป็นภาษากะเหรี่ยงโปนะคะหรือว่าถ้าชาวลัวที่จังหวัดน่านเนี่ยก็จะเรียกแมลงช้างกรามโตนี้ว่าหงีบนะคะหรือว่าบางทีทั่วไปเนี่ยดิฉันเคยได้ยินว่ามีการเรียกว่าเป็นตะขาบน้ำเนื่องจากว่าตัวอ่อนของแมลงช้างกรามโตเนี่ยค่ะถ้าอยู่ในเป็นตัวอ่อนอยู่ในน้ำนะคะก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับตะขาบแต่ว่าจะเป็นเพียงระยางนะคะไม่มีพิษค่ะ
ก็พอคุณกัญญากรนะคะเอารูปมาให้ดูนะคะว่าเขาเจอตัวแมลงช้างนะคะที่รู้สึกว่ามันจะแปลกกว่า Indosialis นะคะ bannaensis หรือว่าแมลงช้างกรามโตสิบสองปันนานะคะดิฉันก็พอดูแล้วก็ น่าจะเป็นตัวที่ที่แปลกนะคะเพราะว่ามันมีสีนะคะที่ที่ต่างไปมากเลยเพราะว่าถ้าเป็นสิบสองปันนานี่หรือว่าเป็นพวก Indosialis อื่นเนี่ยที่เรารู้จักแล้วค่ะมันจะมีสีออกส้มๆนะคะแต่ว่าตัวนี้เป็นสีหม่นๆนะคะก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ลองดูนะคะก็เลยมาลองดูลักษณะอื่นๆนะคะอันนี้หมายถึงว่าเป็นตัวเต็มวัยนะคะดูจากอวัยวะเพศของเขานะคะเพราะว่าเวลาที่เราจะทราบว่าเขาจะเป็น ชนิดใดนะคะสำหรับสัตว์แล้วเนี่ยเราจะดูที่อวัยวะเพศผู้ค่ะนะคะ เราโชคดีค่ะที่เราได้เพศผู้มานะคะพบว่าเขามีความแตกต่างกันนะคะหลังจากนั้นก็เลย ได้วาดรูปนะคะแล้วก็บรรยายลักษณะแล้วก็ส่งไปปรึกษานะคะกับอาจารย์ท่านอาจารย์หลิวนะคะซึ่งประเทศจีนนะคะแล้วก็กับอาจารย์วิยวัฒน์ใจตรงนะคะหลังจากนั้นก็ดำเนินการเรื่อยมาจนกระทั่งสามารถที่จะตีพิมพ์ได้นะคะ สำหรับการศึกษาเกี่ยวกับพวกแมลงนะคะพวกแมลงน้ำนะคะซึ่งก็เป็นสมาชิกกลุ่มใหญ่นะคะของพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังหน้าดินนะคะการที่เราศึกษา สัตว์เหล่านี้นะคะจริงๆแล้วก็คือเป็นการศึกษาถึงทรัพยากรธรรมชาติของแผ่นดินเราค่ะนะคะเพราะว่าเราจะต้องทราบเลยค่ะว่าเรามีทรัพยากรสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างนะคะแล้วเขามีการกระจายตัวอยู่ที่ไหนมีสถานภาพเป็นอย่างไรนะคะบางชนิดเป็นชนิดที่ใกล้สูญพันธุ์หรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะนะคะว่าเรา ว่าเราได้ศึกษาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม ที่เขาอยู่ด้วยนะคะก็จะทำให้เราสามารถทราบถึงความสัมพันธ์นะคะกับสิ่งแวดล้อมได้ก็สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในด้าน ในด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะตัวอย่างเช่นนะคะก็ เอาไปใช้นะคะในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับภาวะอากาศนะคะอย่างเช่นโลกร้อนขึ้นนะคะเนี่ยค่ะเราก็เอามาศึกษาได้นะคะเพราะว่าเราก็พบนะคะว่าการศึกษาของเราอย่างต่อเนื่องนะคะที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะคะแล้วก็พบว่าการศึกษาของเราซึ่งประมาณสัก อย่างต่อเนื่องมาประมาณ ยี่สิบ ปีเนี่ยนะคะก็พบเลยค่ะว่า อุณหภูมิของโลกที่ร้อนขึ้นนะคะแล้วก็ที่น้ำหนาวก็ร้อนขึ้นเช่นกันเนี่ยนะคะก็ส่งผลนะคะทำให้สิ่งมีชีวิตบางกลุ่มเนี่ยค่ะเขามีการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนไปนะคะแล้วก็ในเรื่องของด้านระบบนิเวศนะคะก็พบว่าการย่อยสลายนะคะพวกเศษซากพืชในลำธารนะคะก็พบว่าการย่อยสลายเศษซากพืชในลำธารเนี่ยค่ะนะคะเกิดขึ้นเร็วกว่านะคะเมื่อ ย้อนหลังไปที่เราได้ทำเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สามารถทำให้เราได้ทราบเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลกด้วยค่ะนะคะก็สามารถใช้ในในหลายๆด้านนะคะนะคะหรือการใช้ประเมินคุณภาพน้ำการประเมิน ความอุดมสมบูรณ์นะคะของระบบนิเวศค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะของการศึกษาพวกแมลงน้ำนะคะที่เราเอามาสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมได้ค่ะนะคะเพราะว่าแมลงบางชนิดก็จะมีความไวมากนะคะต่อต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนะคะหรือบางชนิดนี่ก็จะทนมากอย่างแมลงช้างกรามโตอินโดไซอาลิสเนี่ยค่ะนะคะเราก็คิดว่านะคะว่า เขาอาจจะเป็น ในอนาคตนะคะนะคะอาจจะเป็นดัชนีนะคะที่เอาไว้บ่งบอกถึงบริเวณที่มีการปนเปื้อนนะคะจากพวกโลหะหนักได้ค่ะ การการพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่นะคะจริงๆก็ไม่ใช่จุดมุ่งหมายที่สำคัญของเราหรอกนะคะจริงๆแล้วก็คือเป็นผลพลอยได้มากกว่าค่ะการที่เราได้ไปสำรวจนะคะในสถานที่ต่างๆเนี่ยค่ะก็จะทำให้เราทราบด้วยค่ะว่าเราได้พบกับ สิ่งมีชีวิตนะคะซึ่งเราเรียกว่าเป็นพวก alien species หรือว่าเป็นพวก สิ่งมีชีวิตต่างถิ่นนะคะนะคะที่นำเข้ามานะคะซึ่งบางอย่างอาจจะทำให้เกิดผลเสียนะคะกับสภาพนิเวศของบ้านเราในอนาคตได้ค่ะตัวอย่างเช่นนะคะที่เราไปที่วังสะพุงเนี่ยค่ะนะคะเราก็พบว่าบริเวณในหมู่บ้านนะคะในลำห้วยของหมู่บ้านนะคะนะคะห้วยหวยนะคะเรียกว่าห้วยหวยเราก็พบนะคะว่าเราเจอพวกเคลฟิชนะคะซึ่งจะเป็นสัตว์ที่เขาเอามาเลี้ยงนะคะซึ่งพวกนี้จริงๆแล้วก็อันตรายนะคะเพราะว่ามันจะกินสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆของเรานะคะนะคะเป็นอาหารค่ะเพราะฉะนั้นการที่พบสิ่งเหล่านี้ค่ะ แล้วเราสามารถที่จะกำจัดมันไปได้ก่อนนะคะก็จะไม่ทำให้เกิด ความเสียหายต่อระบบนิเวศของบ้านเราเองค่ะ
งานวิจัยชิ้นนี้นะคะ เราได้ร่วมกับดรวิยวัฒน์ใจตรงค่ะ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา องค์การวิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ และยังร่วมกับ เอ่อ Professor ซิงยุหลิวจาก Agriculture of China ประเทศจีนค่ะ และงานวิจัยชิ้นนี้ที่ดำเนินไปเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอขอบคุณทุนจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ